นักบินซัดช่างซ่อมชุ่ยๆลืมไขควงไว้ในเครื่องล่อนักบินไปตายคนโยงคล้ายเหตุการณ์เครื่องบินตกวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เกิดดราม่าครั้งใหญ่ในวงการการบินเมื่อคุณเปรมนักบินได้ออกมาเปิดโปงความชุ่ยของช่างซ่อมเครื่องบินเล็กที่หมกเม็ดในการส่งมอบเครื่องบินคุณเปรมและนักบินอีกคนทดสอบบินไปแล้วกว่า สิบห้า ชั่วโมงก่อนที่จะมาเจอความชุ่ยชนิดที่คุณเปรมบอกว่านี่คือการหลอกนักบินไปตายทั้งนี้คุณเปรมนักบินเครื่องบินเล็กได้ออกมาเปิดเผยว่าตนได้ซื้อเครื่องบินเล็กรุ่น Commander หนึ่งหนึ่งสี่ ทะเบียน เอช เอส เอ ดับเบิลยู เอส มาเมื่อ สอง ปีก่อน ก่อนที่จะมีการส่งต่อเครื่องบินลำนี้ได้มีการบูรณะและเปลี่ยนทีมช่างไป สาม คน จนส่งมอบเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ช่างเครื่องชุดสุดท้ายแจ้งว่าเครื่องบินพร้อมบินแล้วให้ไป test และตรวจรับพร้อมกับที่เครื่องบินลำนี้มีใบสมควรเดินอากาศเรียบร้อย คุณเปรมจึงมั่นใจว่าเมื่อได้ใบนี้แล้วเครื่องน่าจะอยู่ในสภาพดี ในระหว่างที่มีการทดสอบการบิน ซึ่งคุณเปรมก็ได้ไปทดสอบด้วยก็พบปัญหาหลายอย่างที่แย่ที่สุดคือรอบใบ overspeed จากที่หมุนได้เร็วที่สุดอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย อาร์ เอ็ม พี แต่ตอนที่ทดสอบในจังหวะที่ low pass รอบใบพัดกลับวิ่งไปถึง สามพัน รอบ เมื่อคุณเปรมลงมาจากเครื่องก็แจ้งเรื่องนี้กับช่าง ช่างตอบว่าไหนบอกอยากได้แรงๆ ช่างแก้ให้แบบถูๆไถๆและอาการไม่หายยังพบอาการรอบแกว่งอยู่บ้าง คุณเปรมและเพื่อนได้ขับเครื่องบินลำนี้อยู่ สิบห้า ชั่วโมง จึงพากันขับไปที่บางพระเพื่อเจอกับช่างอีกชุด และช่างที่บางพระมองแค่แวบเดียวก็บอกได้ว่าเจอว่า governor ที่ใช้คุมรอบใบพัดถูกติดตั้งมาผิดตั้งแต่ต้นเลยทำให้รอบใบพัดไม่นิ่งและชี้ให้คุณเปรมดูพร้อมกับเอาหลักฐานคู่มือมายืนยัน จึงทำให้คุณเปรมสงสัยว่านอกจากปัญหานี้ยังมีอะไรที่หมกเม็ดไว้อีกหรือเปล่า คุณเปรมจึงรบกวนให้ช่างที่บางพระแกะเช็คทั้งลำและกลายเป็นว่าความเลวของไอ้พวกนั้นถูกเปิดเผยออกมาหมด และนี่คือความเสียหายของเครื่องบินบางส่วน ฟองน้ำกรองอากาศหมดอายุเป็นรูขนาดใหญ่และไม่ใช่อะไหล่แท้ ท่อน้ำมันเชื้อเพลิงหมดอายุกรอบมีรอยปีท่ออากาศหมดอายุฉีกขาดยางรองแท่นเครื่องหมดอายุจนแข็งเหมือนก้อนหินหดตัวไม่สามารถรับแรงกระแทกของเครื่องยนต์มีรอยสนิมเกิดขึ้นที่ปีกสายสลิงที่ใช้บังคับเครื่องบินแห้งกรังไม่ถูกถอดออกมาชโลมน้ำมันหล่อลื่น oil cooler ไม่ได้รับการ flush ล้างพบรังนกใน airframe รวมกันกว่า สาม กระสอบและที่แย่ที่สุดคือพบไขควงลืมไว้ในห้องเครื่องยนต์คุณเปรมยังบอกอีกว่าช่างทุกคนที่มีส่วนในความผิดพลาดของการซ่อมเครื่องบินลำนี้ผมแนะนำให้รีบออกมาสารภาพยอมรับความผิดและเตรียมตัวเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายเพราะเรื่องนี้พวกเราได้ปรึกษากันแล้วว่าจะไม่มีการไกล่เกลี่ยและไม่ขอรับการชดเชยใดๆทั้งสิ้นสุดท้ายนี้ผมทราบดีว่ามีเพื่อนนักบินอีกหลายคนที่ได้เจอเรื่องราวของช่างเลวๆแบบนี้ผมขอให้ทุกคนช่วยกันแชร์ออกไปเพื่อให้สังคมนักบินได้ตื่นตัวและรับรู้ถึงความชั่วช้าของคนกลุ่มนี้เพียงแค่ลงเรื่องนี้ไปไม่กี่ชั่วโมงก็มีคนแชร์ออกไปมากมายและเกิดการถกเถียงกันว่าบางทีความผิดอาจจะไม่ใช่ช่างแต่อาจจะเป็นเจ้าของอู่ที่ให้ใช้อะไหล่ปลอมมือสองสภาพห่วยช่างสองชุดแรกไม่ยอมทำเลยต้องโดนเฉดหัวออกไปและเป็นช่างชุดสุดท้ายที่ยอมทำและไม่ยอมบอกนักบินว่าเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งพบปัญหาโดยช่างชุดบางพระส่วนบางคอมเมนต์อ้างถึงครูฝายนักบินที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์เครื่องบินตกที่ฉะเชิงเทราเคยบอกเองจากปากว่า เขาเชื่อใจช่างที่บางพระที่เดียว ถ้าไม่ใช่เครื่องที่ทำจากช่างชุดนี้ เขาจะไม่บิน แต่ก็ยังมีคนเอาเครื่องบินจากช่างที่ไหนก็ไม่ทราบ ไปให้ครูฝ่ายบินจนเกิดเรื่อง ซึ่งครูฝ่ายเองก็เป็นหนึ่งในคนที่เคยตรวจสอบเครื่องบินของคุณเปรม และบ่นเยอะมากๆ เพราะเจอข้อบกพร่องเยอะมากๆ ก่อนที่คุณเปรมจะเจอทีมช่างบางพระ